เริ่มเลยครับ
นี่ค่ะน้ำปลาร้านะคะใส่ลงไปอย่างนี้เนี่ย
โอ้
แถวยาวเลย
เปิดปุ๊บ เสร็จปุ๊บนะคะนี่ค่ะ
แบบนี้เลย
โอ้ยสดมาก
นะคะใช่ค่ะนี่ปูไข่ๆเลยนะคะ
นี่เจนุชมาแถวยาวเลย
<laughs> นี่นะคะ
ป่าเขายาวอยู่แล้ว อุ้ยน่ากินน่ะ
น้ำลายสอเลยอ่ะ
ดีค่ะ
ครับผม
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
เจนุชบางเตยนะครับมาร้านยำสวยแซ่บซิ่งด้วยนะครับวันนี้
จ้วงค่ะ
นะฮะเจ๊ฝนยำโชว์เลยนะครับ
โอ้โหเจ๊ฝนทำน่ากินมาก
มีคำว่าปั๊มจ่ายเงินแล้วต่อแถวทางด้าน
จริงๆแล้วเราจะแยกแต่ถ้าลูกค้าจะทานเลยเนี่ยคือเรายำให้ใช
เราอยากซื้อกลับไปฝากเด็กที่ร้านงั้นเราเอา2ชุดยำ1ชุดกับบ้าน1ชุดค่ะ
่ ได้เลย ได้เลยค่ะได้เลยค่ะโอเค
ค่ะ เราก็เป็นห่วงคนที่บ้านด้วยอันนี้ใช่ไหม
เอาไปให้แอดมินเอาไปให้แอดมินกินด้วย
ใช่ค่ะถูกต้องแล้ว
เอาไปให้คนที่บ้าน
ครับผมได้อันนี้ของเจนุชวัดถือไว้ก่อน
เอากลับบ้าน2ชุด เอากลับบ้าน2ชุด
มีเด็กถือของให้ไหมเนี่ย <laughs> มีเด็กถือของให้ไหม
ได้เลย อะไรนะ
มีเด็กถือของให้ไหมคะ
เออมากัน กี่คนคะ
มากันสองคนเองอ่ะ
มากัน 2 คน
นี่นะคะเครื่องผักเราก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะ
โอ้
ชิมเลย
และ
ชิมหน้าร้านเลย
ก็
เยอะมากคือใหญ่มาก
แล้วก็ไข่อีกหนึ่ง แล้วก็ไข่ปูค่ะใช่ค่ะ
บวกเรียวเซียวเรียวเซียว
ก็ไข่ปลานี่นะคะ
ใหญ่กว่าหน้าเจนุชอีกอ่ะเจ๊ฝน
อะไรใหญ่คะ
กระทะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรกะละมัง
อ๋อเซตนี้ใช่ไหมใช
โห
่
เดี๋ยวแอบมองเห็นคุณพ่อไข่ใหญ่
ครับ ไข่อะไรครับ
ไข่ใหญ่
นี่ไงไข่ใหญ่มาก
แต่
ระหว่างไข่ปลาเรียวเซียวกับไข่พ่อไข่ใหญ่กว่า
โอ้
ขออนุญาตนินทาคุณแม่นิดนึงคุณแม่มายำเอง
ได้เลยครับ
ไม่เป็นไร
ใช่ไม่ใช่แม่ตั๊กอ่ะเขามายำ
อ๋อ
นั่นแหละ
แล้วเสร็จปุ๊บพอให้แม่ตั๊กเลือกไข่แล้วตักไข่แม่ตั๊กบอกว่ามีไข่สีชมพูเหมือนป่าเบียร์ไหมคะ
<laughs>
นี่แม่พูดเองนะ
คลิปนั้นดูคลิปนั้นดูคลิปนั้นดู
คลิปนั้นโดน
โอเคขอชิมก่อนเลยค่ะ
โอเค ชิมเลยค่ะ
แยกน้ำให้อยู่แล้วค่ะพี่ขา
เป็นไงคุณแม่
โคตรอร่อยอ่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไลฟ์สดตอนนี้นะคะหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ
เอาอะไรกินเดี๋ยวครับ
ไม่วางมือเลยอ่ะโอ้
ไม่ เอามือเลยแล้วกัน
เอามือเลยเอามือเลย
ไม่แดงเค็ม2 อันพี่ฝน
อะไรไม่แดง
ไม่ผิดหวังอ่ะอร่อยมาก
ไม่แดงเค็มสอง
น้องกลืนน้ำลายละ
<laughs>
กินยั่วน้องอ่ะน้องกลืนน้ำลายแล้ว
กินแล้วกินยั่วลูกค้าอยู่หน้าร้านนี่นะ
ใช่เจ๊
เจ๊
เออ วิแถวยาวแล้วคุณแม่ดู แถวเริ่มยาวแล้วขอถ่ายไปก่อน
เอาบัตรคิวหรือว่าถ้าเอาบัตรคิวไปช้อนฝั่งนี้
วันนี้เปิดไวเลยนะครับวันนี้ร้านยำสวยแซ่บซิ่งนะครับบ่าย 3 โมงนะครับวันนี้โอ้โหแบบเซอร์ไพรส์ลูกค้าสุดๆนะครับ
นี่กุ้งอะไรเอ้ยนี่ปูอะไรครับเนี่ย
ปูรับจ้าแม่
ก็ ยังมีเวลานะครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับผมที่เซ็นทรัลพัทยาบีชนะฮะ ชั้น 1 หน้าลิฟต์แก้วนะครับร้านยำสวยแซ่บซิ่งนะครับผมนี่นะครับ
ปูยังไม่ตายเลยอ่ะ
คนดังเซเลบมา
มาก
ทุกวันเลยนะครับร้านแซ่บซิ่งนะครับผม
โอ้ยโคตรอร่อยอ่ะ
ใช้ได้ไหมคะ
อร่อย เดี๋ยวก่อนปูกินปู
น้ำลายไหลเลย
อร่อยมากอ่ะ
ทานแล้วใช่ไหม
อุ้ยทุกคนไม่ผิดหวังเติมแบบ ว่าแซ่บอ่ะ
โห
จริงอ่ะเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาส้มปลาส้ม
ต้มอะไรเรา
แซลมอน
อ๋อแซลมอน
เรียกซะอยู่นครปฐมเลย
ไม่ใช่พ่อรักส้มนะจ๊ะ
อร่อยแบบ
อ่ะ confirm หน่อย
สดมาก
confirm หน่อยว่าอร่อยไหมฮะ
confirm โคตรอร่อย
อ่า
สดและแซ่บบอกเลยโอ้โห แม่ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านเจ๊ฝน แซ่บซิ่ง
อ่า
โคตรเด็ดเลยเข้าออกมาจากประตูเซ็นทรัลร้านแรกก็เจอเลยค่ะ
เจ๊ฝนแซ่บซิ่ง
เดี๋ยวมันจะไม่ไปถึงร้านอื่นอันนี้เดี๋ยวเรา
เจ๊ฝนแซ่บซิ่ง confirm
ฝากไว้ผมว่า
เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน
พี่เอากลับบ้านก่อนหนูไปกินเงินก่อนเลยแต่ว่าพี่ฝากไว้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
อ่ะถ่ายพี่ใหม่
เดี๋ยวแวะมา
ใจงั้นเอาค่าดีใจไปเลยน้องเมื่อกี้พี่สั่งไปสองหน้าพี่เอามาชุดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณ
พี่ให้ค่าดีใจเลยอะไรจะดีใจขนาดนั้นเป็นอะไรติดตามมานานแล้วหรือยังไง ดีใจขนาดนั้นเลยร้องทำไมอีกเนี่ย
ใจดีฮะลูกค้าได้กินยำฟรีวันนี้
ฮะ อันนี้ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันตามเขามาเนี่ยเขาไม่เข้าสิงเมื่อวานเมื่อกี้ที่พี่สั่งไปสองชุดพี่ขอแบ่งออกมาชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ
อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ให้ชุดหนึ่งเลย ค่ะ
ใช่ใช่ไหม ใช่ค่ะโอเค น้ำยำสองขวด
ขอบคุณนะคะอันนี้พี่ซื้อแล้วเมื่อกี้
น้ำยำใช่ยำอีกขวดหนึ่งนะเจ๊เขาเพิ่มเงิน
พี่ให้กิน ค่ะ
เอาไปเลยฮะเอาไปเลย
เอาไปเลยค่ะ
อ่า
อันนี้น้ำยำอีกขวดนึงค่ะ
น้ำยำใส่ไปเยอะๆน้ำยำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ไป แค่นี้แม่งก็โคตรมีความสุขแล้วเห็นเขาดีใจ
ดูดีใจ เขาดีใจ
อะไรจะดีใจป่านนั้นไม่ใช่ดาราไปลูก
เดี๋ยวมานะครับเจ๊ อ๋อ
เป็นบรรยากาศนะครับผมร้านยำสวยแซ่บซิ่งนะครับเมื่อกี้ลูกค้าได้กินยำฟรีไป1ชุดนะครับผม โชคดีมากๆครับยำยกรถนะครับ